สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
เราก็ต้องแปลกเนี่ยเราไปซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากโลเนี่ยลุง จ้า จ้า5 โลจักบาท200 กว่าบาท เอาไปกินจากคนลุง เนี่ย โอ้เดี๋ยวแต่ว่าฉันไม่มีเงินสดลุงเอาไปซื้อใหม่ก็ได้จ้ะ
ลุงไปซื้อมาจากไหนอ่ะ
แต่ว่าเขาไม่มีเงิน
มันตกไงมันตกจากข้างหน้าเหรอ เราก็ไม่ได้เอาเงินสดมาด้วย
ถือก่อนดูว่ามีเท่าไหร่ไม่ได้กดเงินมา50 60 70 80 90มี100 เดียวเองตรงนี้ไม่มีสมุดบัญชี
100
ตรงนี้ไม่มีธนาคารด้วย
เออลุงเอาไปซื้อลุงไม่ต้องเก็บแล้วเดี๋ยวรถชน ลุงเอาไปซื้อใหม่
ลุงเพราะอะไรแต่ฉันก็ไม่มีตังค์เหลือ
อย่างน้อยก็ไปซื้อได้อีกสักโล2 โลแหละ ลุงก็เอาเถอะ
โอ้ไม่เป็นไรนะคะลุง
ไม่ต้องเก็บลุงไม่ต้องเก็บแล้วนะเดี๋ยวรถชน
ลุงไม่ต้องเก็บแล้วเดี๋ยวรถมาชน บ้านลุงอยู่ตรงไหน อยู่ในบ้านก็ อยู่ตรง ไปรษณีย์บ้านเกาะอยู่ตรงไหน
ไม่รู้จัก
สถานีรถไฟ
อ๋อ
อ๋อบ้านที่เราขับไปได้ไงกันบ้านลุงอยู่ตรงไหน ลุงเอาเบอร์โทรศัพท์ไปก็ได้จ้ะเดี๋ยววันหลังผ่านเขาไปเดี๋ยวฉันจะซื้อของไปฝากก็ได้ ลุงไม่ได้ตกงานหรือไงเนี่ยหรือรับจ้าง เอาเบอร์โทรศัพท์มาหน่อย
โทรศัพท์อยู่บนรถ เบอร์ลุงเบอร์อะไร
เราก็ต้องแปลกเนี่ยเราไปซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากโลเนี่ยลุง จ้า จ้า5 โลจักบาท200 กว่าบาท เอาไปกินจากคนลุง เนี่ย โอ้เดี๋ยวแต่ว่าฉันไม่มีเงินสดลุงเอาไปซื้อใหม่ก็ได้จ้ะ
ลุงไปซื้อมาจากไหนอ่ะ มันตกไงมันตกจากข้างหน้าเหรอ เราก็ไม่ได้เอาเงินสดมาด้วย
ถือก่อนดูว่ามีเท่าไหร่ไม่ได้กดเงินมา50 60 70 80 90มี100 เดียวเองตรงนี้ไม่มีสมุดบัญชี
100
ตรงนี้ไม่มีธนาคารด้วย
เออลุงเอาไปซื้อลุงไม่ต้องเก็บแล้วเดี๋ยวรถชน ลุงเอาไปซื้อใหม่
ลุงเพราะอะไรแต่ฉันก็ไม่มีตังค์เหลือ
อย่างน้อยก็ไปซื้อได้อีกสักโล2 โลแหละ ลุงก็เอาเถอะ
โอ้ไม่เป็นไรนะคะลุง
ไม่ต้องเก็บลุงไม่ต้องเก็บแล้วนะเดี๋ยวรถชน
ลุงไม่ต้องเก็บแล้วเดี๋ยวรถมาชน บ้านลุงอยู่ต อยู่ในบ้านเกาะครับ
อันนี้
อยู่ตรง
อันนี้มันก็
ไปรษณีย์บ้านเกาะอยู่ตรงไหน
ไม่รู้จัก
อันนี้
สถานีรถไฟ
อ๋อ
อ๋อบ้านที่เราขับไปได้ยังไงบ้านลุงอยู่ตรงไหน
อยู่ซอย อันนี้
ลุงเอาเบอร์โทรศัพท์ไปก็ได้เดี๋ยววันหลังผ่านเขาไปเดี๋ยวฉันจะซื้อของไปฝากก็ได้ ลุงไม่ได้ลบงานได้ไงเดี๋ยวรับจ้าง
รับจ้าง
เอาเบอร์โทรศัพท์มาหน่อย
โทรศัพท์อยู่บนรถ เบอร์ลุงเบอร์อะไร